สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ อนุวัฒน์เป็นช่องหนึ่งของฝั่งข้างไข่ข้างแคมที่ดิฉันมองว่า มีความน่าเชื่อถือสูงกว่าช่องอื่นๆเป็นช่องที่เป็นผู้ใหญ่และเป็นช่องที่ ไอ้พวยกับอีเถิดให้ความสำคัญมากพอสมควรเดี๋ยวไปฟังบางอย่างที่อนุวัฒน์พูดกันหน่อยค่ะน่าสนใจมาก
ขอบคุณมากครับคุณประภัสสรพิโรมงสวัสดีค่ะได้ไปอ่านโพสต์ไหมชาละวันได้โพสต์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ไม่ได้เข้าไปอ่านหรอกนะครับเนาะนะครับคุณประภัสสรนะครับผมคงไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นนะครับเหมือนที่ผมแจ้งไว้แล้วครับผมมาติดตามชีวิตลุงนะครับ ไม่ได้ดูเรื่องคดี นะครับแต่ว่าก็ดีสิ่งต่างๆนะครับที่เข้ามานะครับเราก็ต้องบอกตรงๆว่าผมจะไม่ค่อยเอาใครที่มาเขียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับคดีไม่ค่อยเข้าไปยุ่งครับและจะไม่ไปพูดถึงคดี นะครับผมมองว่าหน้าที่นะครับ ทนายนะครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขา นะครับก็คิดว่านะครับแต่ละคนก็มีความสามารถอยู่แล้วนะครับเนาะต่างคนต่างทำหน้าที่ไปนะครับพวกเราเองตัวผมเองนะครับมาติดตามถ่ายทอดชีวิตลุงให้ทุกท่านได้เห็นนะครับตัวผมเองก็คงจะทำ แค่ถ่ายทอดนะครับอาจจะไม่ได้ไปแนะนำนะครับสิ่งอื่นๆนะครับ ในเรื่องคดีนะครับเรื่องความขัดแย้งนะครับถ้าในใจผมเนี่ยความขัดแย้งมีแต่อยากจะให้ดีกัน นะครับเคยพูดเสมอสักวันหนึ่งนะครับในครอบครัวในหมู่บ้านกกอกเดี๋ยวก็ดีกัน นะครับเพราะในหมู่บ้านกกอกทั้งหมดเลยมีอยู่4ตระกูล นะครับ4นามสกุลเท่านั้น นะครับเข้ามาอยู่เข้ามาบุกเบิกสมัยก่อนนะครับเข้ามาอยู่กันแบบหากินยากนะเพราะมันไม่มีที่ทำนา นะครับ ประมาณนี้นะครับพูดให้ฟังนี่ไม่ได้นั้นนะครับพูดให้ฟังผมจะไม่ได้ไปอ่านนะครับแล้วก็ส่วน รายละเอียดจริงๆนะครับทาง ใหม่ชาละวัน เขารู้จนบางทีเรางงว่าเขารู้มาได้ยังไงบางเรื่องบางราวนะครับแต่ไม่ได้ตรงทั้งหมดนะครับ ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมดนั่นคือไม่ได้ตรงทั้งหมดนะครับ คนฟังคนที่ไม่รู้เรื่อง นะครับก็อาจจะมองว่ามันตรงนะครับส่วนมากมันก็มีแนวโน้มเป็นแบบนั้น นะครับนี่ผมนะครับเพราะว่าผมเห็นวันนั้นไปเรื่องของ ที่คนเอาพูดเรื่องคดี คนที่ตะโกนด่าลุงนะครับ วันนั้น นะครับแต่ว่าไม่ได้พูดต่อก็ดีแล้วนะครับเพราะจริงๆไม่อยากให้พูดต่อเพราะเป็นข้อตกลงข้อพูดคุยกันอยู่นะครับของน้องที่ทำงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับที่ไปตะโกนหน้าบ้านนะครับเนาะนั่นผมก็ไปนั่งคุยกับลุงโอเคนะครับออกไปในรายละเอียดก็ดีนะครับหรืออะไรก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ 100% นะครับบางคนฟังแล้วอาจจะมองว่าโอ้แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดผมอยู่ใน นั้นนะครับแต่ว่าไม่นำเสนอนะครับผมต้องบอกว่าผมเฝ้าติดตามชีวิตลุงเท่านั้น นะครับจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีจะไม่ไปพูดถึง นะครับแค่ดู นะครับดูการทำงานของ ทนายนะครับอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ไปอะไรอันนี้ยังไม่นั่นแค่นั้นนะครับ
ค่ะในตอนต้นๆของต้นไลฟ์หลังจากที่ได้ทักทายกับ FC แล้วนะคะอยู่ในช่วงก่อนน่าจะก่อน10 นาที ก็มีคอมเมนต์อันหนึ่ง มาถามความเห็นอนุวัฒน์หรืออะไรยังไงว่าได้ไปอ่านในโพสต์ชุมชนของใหม่ชาละวันหรือไม่ อนุวัฒน์ก็ อ่านโพสต์อันนั้นอ่านคอมเมนต์อันนั้นนะคะคร่าวๆเงียบๆคืออ่านด้วยสายตาแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปอ่าน เขาเป็นคนที่ไม่ได้มาติดตามเรื่องคดีไม่ได้สนใจช่องอื่นที่วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์คดีสิ่งที่เข้ามาคือเข้ามาติดตามชีวิตไอ้พวยแต่อนุวัฒน์ลืมไปนิดนึงว่าชีวิตไอ้พวยดังมาเพราะคดีเพราะฉะนั้นถ้าจะมาติดตามชีวิตไอ้พวยก็มีความจำเป็นที่จะต้องติดตามเรื่องคดีด้วยแต่อนุวัฒน์จะบอกเสมอว่าเขาไม่ยุ่งเรื่องคดีเขาไม่รู้เรื่องคดีคนที่บอกว่าไม่รู้ นั่นคือคนที่รู้ดีจริงๆค่ะ อนุวัฒน์น่าจะรู้เรื่องคดีดีน่าจะมีการพูดคุย คนที่ไม่ค่อยพูดจริงๆแล้วจะรู้ตรงนี้ดี แต่ไม่พูดเพราะอาจจะรู้แล้วรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ความที่เขามาเพื่อทำงานให้กับไอ้พวย ดังนั้นเนี่ยการที่มีความคิดอะไรไม่ดีกับไอ้พวยสู้ไม่พูดซะดีกว่าไหม ดังนั้นอนุวัฒน์จึงแยกเรื่องงานที่ทำให้พวยกับคดีออกจากกันฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยไอ้พวยทำงานติดต่อประสานงานติดตามชีวิตไอ้พวย เป็นยูทูบเบอร์ ฝ่ายดำเนินการติดต่อประสานงานของไอ้พวยเพราะฉะนั้นจะไม่พูดเรื่องคดี สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าอนุวัฒน์อ้อมอ้อมแอมแอมออกมาว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใหม่ชาละวันไปรู้เรื่องนี้ มาจากใครอะไรยังไงเชื่อเถอะค่ะว่ามีคนที่รู้เรื่องคดีทุกอย่างคอยส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรหลายๆอย่างเผลอๆไอ้พวยกับอีเถิกเองด้วยซ้ำไปที่เป็นคนส่งให้ใหม่ชาละวันไปโพสต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สำนวนในการคุณลองคิดดูนะคะเขามีทุกหน้า เหมือนกับว่ามีการถ่ายเอกสาร เวลาที่ หนึ่งเป็นคนมีหน้าที่ไปถ่ายเอกสารทำสำเนาทำอะไรพวกนี้ไว้เนี่ยมีการส่งต่อให้ใหม่ชาละวัน เอาไปโพสต์รายละเอียดอย่างนั้นน่ะคุณคิดว่าเขาจะได้มาจากฝั่งไหนมันมีอยู่คนอยู่สามฝั่ง สามกลุ่มที่จะมีเอกสารพวกนั้นคือหนึ่งคนกลางคือศาลสองก็คือฝ่ายโจทก์สามก็คือฝ่ายจำเลยศาลไม่ทำแน่ๆโจทก์ก็ไม่น่าจะทำด้านฝั่งที่ทำคือใครจำเลยค่ะแล้วเราก็รู้ว่าใหม่ชาละวัน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลังบ้านทนายเบิ้ม เขาติดต่อคุยกัน โอกาสที่จะได้เอกสารจากตัวทีมธรรมรังสีเองเป็นไปได้สูงมากเป็นไปได้สูงนะคะเอาละค่ะตรงนั้นเราเคยพูดกันหลายทีแล้วแต่ครั้งเนี้ย อนุวัฒน์มาพูดอ้อมๆแม่ๆเหมือนว่าจริงใหม่ชาละวันที่รู้ที่โพสต์เนี่ยมีหลายอย่างเป็นอย่างนั้นจริงแต่ไม่ 100% แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องคดีล่าสุดที่มีคนไปตะโกนไอ้ฆาตกร ตรงหน้าบ้านเนี่ยก็ผ่านศาลไปแล้ว เขาก็ยอมรับสารภาพแล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับ จ่ายค่าสินไหมให้ และใหม่ชาละวันก็เอาไปโพสต์อนุวัฒน์ก็บอกว่ามันเป็นคล้ายๆอย่างนั้นน่ะจริงแต่มันไม่เต็ม 100% มันไม่ตรงซะ 100% นั่นคือสิ่งที่ใหม่ชาละวันโพสต์ มันไม่ 100% มันมีบางอย่างใช่ ดิฉันคาดว่าโพสต์ที่คอมเมนต์นั้นพูดถึงน่าจะเป็นโพสต์นี้ค่ะ เป็นโพสต์ที่ใหม่ชาละวัน เขียนเหมือนเป็นเชิงว่าแนะนำแล้วนะฉันแนะนำทีมทนายธรรมรังสีแล้วนะว่าให้เอาเรื่องเวลาหายของน้อง โดยเอาโพสต์ตั้งต้นจากพวกที่ไปโพสต์ในเพจที่มีการโพสต์ในเพจของอีจันด้วยโดยยกความน่าเชื่อถือว่าเป็นเพจที่มีคนติดตามเท่านั้นเท่านี้ล้านแล้วก็ได้โพสต์ตามหาน้องชมพู่แล้วน้องสดิ้งก็ได้ไปคอมเมนต์ เอาไว้น่าจะเป็นเรื่องที่ ทำโดยไม่ได้ปรึกษาตำรวจคือไม่ได้มีใครแนะนำเด็กทำไปโดยบริสุทธิ์เพราะ อันนั้นน่าจะเป็นข้อเท็จจริงและเขาก็ลงท้ายว่าแนะนำแล้วนะให้เอาไปใช้ ดิฉันเชื่อว่าเพราะว่าบนชั้นศาล เขาก็สู้ด้วยการ บอกว่าเวลาหายไม่ใช่ 9:11 ถึง 9:49 แต่ต้องหายไปก่อนหน้านั้น โดยยึดเอาตามคำพูดคำที่ สดิ้งเนี่ยบอกกับสื่อ หรือไปออกสื่อในเพจของ มุกดาหารที่มีการไปโพสต์ตามหาว่าช่วงเวลา7 ถึง 9 นาฬิกาหายไปช่วงเวลานี้อะไรทำนองเนี้ย คือใช้โพสต์ใน Facebook ซึ่งเรื่องการใช้โพสต์ใน Facebook เนี่ย มันก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วแต่ไม่น่าจะได้มีพูดถึงเพจอีจันนะคะ เท่าที่เห็นไม่มีพูดถึงเพจอีจันดังนั้นถ้าไม่มีได้กล่าวไว้ ใน ศาลชั้นต้น ก็ไม่น่าจะเอาไปนำเสนอในอุทธรณ์ได้ ยกเว้นแต่ศาลอาจจะรับฟังในลักษณะคือเอาไปนำเสนอในลักษณะที่ว่า นอกจากเพจมุกดาหารแล้วยังมีเพจอื่นที่มีความน่าเชื่อถือก็ลงข่าวอย่างนั้นเหมือนกันทีนี้ ใหม่ชาละวันเนี่ยฉลาด เห็นไหมคะถ้าสมมุติว่าเขารู้มาก่อนว่าในการเขียนอุทธรณ์เพราะเขาติดต่อเขาสนิทกับคนของธรรมรังสีเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าธรรมรังสีเสริมโพสต์ของเพจอีจันเข้าไป ว่าน่าเชื่อได้ว่า น้องชมพู่น่าจะหายไปก่อนเวลาที่ กล่าวหาชัยพลตามเวลาที่ตำรวจสืบออกมาได้มาจากโน้ตบุ๊กได้มาจากคอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลาย ใหม่ชาละวันน่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าในการยื่นอุทธรณ์ ที่จะส่งในวันที่ 19 เนี่ย ธรรมรังสีได้เขียนอย่างนี้ไว้ถึงได้เขียนในเชิงทำนองว่านี่แนะนำแล้วนะก็ให้เอาไปใช้เสร็จแล้วพอยื่นอุทธรณ์ไปปุ๊บเดี๋ยวเพจ ของใหม่ชาละวันเนี่ยจะได้รับว่าอุทธรณ์เขียนอะไรยังไงบ้างเขาก็จะเอามาเปิดเผยแล้วจะบอกว่าโอ้นี่ไงเอาคำแนะนำฉันไปใช้ <laughs> ต้องยอมรับว่าฉลาดนะคะต้องยอมว่าฉลาดคือสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองว่าอุ้ยขนาดทีมสำนักงานกฎหมายใหญ่ยังเอา ความคิดฉันไปใช้เลยแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องการจะเปลี่ยนเวลาหายโดยใช้เพจทั้งหลายเป็นตัวยืนยันเนี่ย ศาลชั้นต้นก็ไม่เชื่อมาแล้วไม่เชื่อเพราะอะไร คุณเอามาแต่เพจเอามาแต่ไอ้ตัวตรงนี้แคปมาจากตรงนี้เท่านั้นแต่ไม่ได้เอา คนในเพจแอดมินในเพจอะไรมายืนยันมาซักถามเลยว่าทำไมถึงลงเพจแบบนั้นไปได้มาจากไหนอะไรยังไงใครเป็นคนส่งมาเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันก็ไม่ค่อยมี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนต้นมันเป็นการประกาศตามหาการกะเวลามันเป็นการกะเวลาคร่าวๆยังไม่มีใครรู้ว่าน้องหายจริงๆเมื่อไหร่และเราก็รู้ว่าสดิ้ง ในตอนนั้นบอกว่านอนหลับไปเพราะว่ากลัวถูกดุว่าไม่ดูแลน้อง จึงบอกว่านอนหลับเอาก็จริงๆเด็กยอมรับว่าไม่ได้นอนหลับแต่มัวแต่เพลินเล่นเล่นโทรศัพท์ของตัวเองอยู่ไม่ได้เหลียวดูน้องจริงๆเพราะฉะนั้นไอ้การที่มาพูดถึงโพสต์ที่ว่าหนูนอนหลับไปคอมเมนต์ว่าหนูนอนหลับแล้วตื่นมาตอนเวลานั้นเวลานี้ ซึ่งเด็กบอกอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ได้ดูเวลาไม่ได้ดูเวลาไม่ได้นึกที่จะดูเวลาเลย ตรงนี้แหละค่ะที่ไม่ว่าเรื่องนี้จะเอาไปแก้ยังไง ความน่าเชื่อถือมันก็น้อยลงอยู่ดีเพราะว่า ถ้าหายไปก่อน มันต้องมีการสืบให้ได้ว่าแล้วใครเป็นคนกดดู ไอ้การ์ตูนตรงนั้น ตอน 9:11 น.ต้องให้สดิ้งยอมรับขึ้นมาว่าหนูเป็นคนกดเองโดยน้องไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเพราะมันต้องมีคนกดเข้าไปดูมันไม่ใช่เป็นการรันอัตโนมัติมันมีคนกำลังดูช่องนึงอยู่แล้วก็กดเปลี่ยนช่องมันต้องมีคนกดเปลี่ยนช่องค่ะ ไม่ชมพู่ก็สดิ้งเป็นคนกด ถ้าสดิ้งบอกว่าตัวเองไม่ได้กด นั่นก็คือชมพู่เป็นคนกดดู เลือกดูเอง เพราะมันก็ไม่ได้ยากเย็นเวลาขึ้นโน้ตบุ๊กนี้ไอ้ตัวข้างๆมันก็จะมีโฆษณาในคลิปอื่นๆคลิปอื่นๆมาให้ดูจริงไหมคะเขาก็สามารถที่จะกดได้ เอามือแตะแล้วก็กดกดกดเด็กก็ทำเองได้ตรงนี้เหมือนกัน ดังนั้นไอ้แนวสู้ด้วยการจะย้าย เวลาหายของเด็กเนี่ย เวลาเกิดเหตุจริงๆมันไม่ใช่เวลาหายนะคะเวลาเกิดเหตุจริงๆเรื่องนี้เหตุมันคือพรากค่ะ การหายตัวไปอาจจะเป็นการหลง แต่เหตุในคดีอาญานี้มันคือพรากและเอาไปทิ้งไว้ให้ตาย อย่างที่ดิฉันบอกว่าน้องชมพู่อาจจะหายไปตั้งแต่7 โมงก็ได้แล้วเดินไปเที่ยวไปหลงไปอะไรทั้งไหนโดยไม่มีใครรู้เลย แต่ไปโดนพากตอน9 โมงกว่าๆตอนจุดที่ไอ้พวยอยู่ในสวนยางหน้าบ้าน ตามที่พ่อแบมเห็น ตรงเนี้ย มันเข้าเขามากตรงไหนรู้ไหมคะตรงที่ว่ามันมีร่องรอยการเดินวกวนไปมาอย่างที่อุทัยพูดว่า ดูตามหมาตำรวจแล้วเนี่ยมันมีลักษณะเดินวนวนวนดมกลิ่นวนเหมือนเด็กเดินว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 นอยู่เป็นอาการของการหลง ไม่ได้เดินตามใครไปอะไรอย่างนี้ชัดเจน นั่นแหละค่ะตรงนี้เลยน่าเชื่อถือว่าจากต้นมะม่วงน่าจะเหมือนกับเดินออกมาแล้วหลงไป แต่บังเอิญไปเจอ ไอ้ฆาตกรใจร้ายเขาให้ โศกนาฏกรรมก็เลยเกิดขึ้น นี่แหละค่ะช่วงนี้การวิพากษ์วิจารณ์คดี ในทาง กลับกัน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชั้นต้นเนี่ย แต่อย่างใหม่ชาละวันเนี่ยเขายังยึดเกณฑ์ในลักษณะที่ว่าตรงนี้เป็นทางสู้ได้แต่ลักษณะการพูดของหลายๆเรื่องคดีว่าไทม์ไลน์ของสาวิตรีต่างหากที่บกพร่อง วัด GPS แล้วทำไมมึงไม่รีบกลับบ้านมึงไปเออระเหยลอยชายคุยกับพ่อแม่ทำไม อันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรไทม์ไลน์ที่มันบกพร่องเลยนะคะมันไม่เป็นไทม์ไลน์อะไรที่บกพร่องเลยนะ แต่ไอ้ไหลก็จะพยายามพลิกเรื่องมาให้ได้ว่ากลายเป็นสาวิตรีที่น่าสงสัยมากกว่าคนอื่น ตรงนี้เป็นเรื่องผิดมากๆที่ปล่อยให้ไอ้ไหล เอาเรื่องเดิมมากลับหัวเล่าใหม่ความน่าเชื่อถือมันจะไม่เหลืออยู่เลยค่ะ